ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPNK Chanel นะครับ วันนี้จากชื่อคลิปเลยเราจะมาสอนการ uninstall โปรแกรมง่ายๆ อ่า ตัวนี้จะขึ้นมาให้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยจะเขียนว่าอะไร แต่มันจะเป็นตัวนี้หน้าตาแบบนี้ Control Panel นะครับ จะว่ามันเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปเก่าแหละ เออไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ อ่า เข้าที่โปรแกรมนะครับคำว่าโปรแกรมดูไอคอนนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่โปรแกรมที่เราต้องการจะ uninstall ผมเลือกตัวเป็นโปรแกรม Adobe Premiere Pro เพราะว่าผมข้ามขั้นตอนอะไรไปบางอย่าง ก็เลยกด uninstall มัน กด yes ครับ อ่า เราตอบ yes อย่างเดียวเลย เออ เรียบร้อย เป็นการลบโปรแกรมนะครับ แนะนำให้ใช้วิธีการลบแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการลบที่ถอนรากถอนโคนมากกว่า ดีกว่าไปกดลบหน้าโฟลเดอร์เนาะ โอเค ก็จบคลิปนี้ไปเพียงเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ ขอคนละหนึ่งไลค์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย